กระจอกแท้วะ ขับรถ MG โคตรกระจอกเลย
กระจอกแท้วะขับรถ MG MG แล้วไง ผ่อนไหวแล้วกัน บ่ได้ขอเงินผู้ใดผ่อนผ่อนเองบ่ได้ขอเงินพ่อแม่ผ่อนบ่ได้เอาเงินมึงมาผ่อนกูผ่อนเองกูผ่อนไหวแล้วกันโอเคไหม
โอเค
MG แล้วไงผ่อนไหวแล้วกันนี่ 6,000 เอง 6,000 เอง ดีกว่าออนออกออนิวนะผ่อนไหวไหม2 เดือน3 เดือนอันนี้ 6,000 ผ่อนตลอดสัญญาผ่อนไหวกูไม่ได้ขอเงินใครผ่อนกูผ่อนเองโอเคไหม นี่ไม่หลักหมื่นเกียร์ธรรมดาผ่อน 6,000 ปุ่มพุชสตาร์ท จะรุ่นไหนก็ช่างขอแค่เราผ่อนไหวผ่อนสบายไม่ลำบากใครโอเคบอ
โอเคครับไอ้
ทีหลังอย่าดูถูกกันอีกนะแต่ถ้ากูขอเงินมึงผ่อนก็พอว่าอยู่ใช่ไหม <laughs> ขอเงินมึงผ่อนไหม
ไม่ครับ
ขอข้าวมึงกินไหม
ไม่ครับ
กูผ่อนเองใช่ไหม
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นอย่าดูถูกกันครับ MG แล้วไงผ่อนไหวแล้วกัน นะ 6,000 ตลอดสัญญาเอาไป นี่ ยกสูงด้วย ปี 2020 นะ พี่น้องเอ้ยนะอย่าดูถูกกันบ่จะเป็นแบรนด์หลักแบรนด์รองยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้ เอาที่เราผ่อนไหวเอาที่เราสบายใจ เอาที่เราไม่ต้องลำบากใครเอาที่เราไม่ต้องพึ่งพ่อพึ่งแม่เอาที่เราไม่ต้องพึ่งเพื่อนพึ่งญาติพี่น้องเราผ่อนเองซื้อคนเดียวนะเอารอดนะไปถึงจุดหมายเหมือนกัน นะใช้ระยะยาวเหมือนกันทำมาหากินได้เหมือนกันวิ่งคนงานก่อสร้างได้เหมือนกัน นะแม่นบ่
แม่นครับ
อ๋อเดิมเบิด นะเอาไปผ่อน 6,000 ตลอดสัญญา นะใต้วัดซื้อได้ครับมีบริการทำสัญญาถึงที่ส่งรถฟรีถึงหน้าบ้าน นะเหนืออีสานกลางใต้ตะเวนออกตะเวนตกไปเบิดทุกสากลโลก MG แล้วไง ผ่อนไหวแล้วกัน ไม่ได้ขอเงินมึงผ่อน ไอ้ที่ว่า ขับอะไรอยู่
ขับสลิง
<laughs> กูว่าแล้ว รู้ดีนัก นะเพราะฉะนั้น นะไม่ต้องไปสนใจคำเว้านะคำคนมันไม่อิ่มเหมือนคำข้าวเพราะฉะนั้นเราผ่อนไหวเราสบายใจเราโอเคซื้อเลยครับพี่น้องโอเคป่ะ
โอเคครับ
แถมมอเตอร์ไซค์เวฟ 110i ป้ายแดง1คัน นะนี่แถมให้เลย พร้อมหมวกกันน็อกนี่แถมให้เลย ซื้อ1คันแถม1คันโอเคป่ะ
โอเคครับ
ไม่ต้องไปสนใจผู้ใดเว่า นะคำคนมันแค่ลมปากมันไม่อิ่มเหมือนคำข้าว นะอาฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ออกไปนะเป็นสะพานบุญให้ผู้ทุกข์ผู้ยากที่กำลังต้องการรถไปทำมาหากินสร้างเนื้อสร้างโตเอาไปแล่นงานก่อสร้าง เอาไปค้าเอาไปขายบ่ได้เน้นแบรนด์เน้นอีหยังขอเน้นผ่อนถูกแล่นทางไกลทำมาหากินได้นะมาเอาคันนี้ไปครับนะเพียงแค่นี้ท่านก็ได้บุญไปเต็มแล้ว แล้วก็เป็นกำลังใจให้ไอ้เสมได้สร้างคลิปสร้างวิดีโอสร้างคอนเทนต์นะหารถสวยๆให้พี่น้อง FC ได้ไปทำมาหากินต่อมือต่อตีนโอเคป่ะ
โอเคครับ
เป็นกำลังใจให้ไอ้เสมไปง่าย พิมพ์คำว่าโคตรสุดโคตรสุดโคตรสุดไอ้เสมของแท้
โคตรสุด โคตรสุด โคตรสุด
ไอ้เสมคนจริง ไอ้เสมจัดให้ ไอ้เสมส่งฟรีฮอดหน้าบ้าน แจ๋ว